ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ มาอยู่กับผมฟิบซี่สล็อตแล้ววันนี้เรามาอยู่เบ็ดฟิกหกสิบแปด เอ้ยเบ็ดฟิกนิวนะครับเหมือนกันนั่นแหละจริงๆอ่ะก็จากที่เราเคยแตกเกมนี้ไปเกือบ หนึ่ง เอ็ม ผมก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ผมจะกลับมาย้ำเป็น Chirstmas Bigbass นะครับ แต่ว่าผมน่าจะ ไม่ซื้อดีเปล่าวะ ซื้อมันมันไม่ไหวว่ะแต่ก็เอาลองเลยไม้สามแสนเลยนะคุณผู้ชม <coughs> เราเล่นหนักตั้งแต่แรกไปเลยนะครับแต่ว่าผมอะถ้ามันซื้อไม้แรกแล้วเจ๊งผมไม่ซื้อแล้วนะครับ วันนั้นที่เรารอดตายมาได้ ก็เพราะ เบ็ดนี่แหละซื้อไม่แตกเลยนะครับ จริงๆมันเป็นไรไม่รู้ไง เดี๋ยวมาดูกันนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะอย่าดราม่านะทุนเยอะเพราะว่าผมยังไม่ได้ถอนออกไปนะครับ มีดราม่าอยู่แล้วแหละไม่เป็นไร เราก็ ต้องน้อมรับคำนั้นนะครับ ถ้าได้อัปเกรดอะได้ลุ้น ถ้าได้ไปคูณสองก็ได้ลุ้นถ้ามันจ่ายด้วยนะ อีกตัวเดียวไม่น่ายากนะ อุ๊ยอุ๊ยเยอะด้วยอันนี้จะเป็นหมื่นห้าหมดเลยวะ เบ็ดตั้งสามพันมีแต่ตัวหมื่นห้าหรอวะต่ำสุดเลยนะ เอ้ยไม่ใช่ต่ำสุดนี่มีหกพันอีกนี่วะ เนี่ยเออพวกสี่หมื่นห้าหมื่นมันไม่จ่ายวะ โอเค ได้อัปเกรดครับครั้งแรกเลยวันนั้นเล่นเราไม่ได้อัพนะเฮ้ยถ้าขึ้น หนึ่ง เอ็ม นี่ผมพอเลยนะนี่ แต่ว่าคูณสองเนี่ยมันจะจ่ายยากขึ้นละ บางทีก็ไม่จ่ายเลยแหละขอสักรอบนึงเออ มันต้องจังซันมันต้องจังซันไปคูณสามได้ปะเนี่ยอีกสองตัวเนี่ย <laughs> น่าจะไม่ได้ ถึงไปได้ก็อาจจะไม่จ่ายละคูณสามอ่ะ ตอนเนี้ยยังขาดทุนอยู่ ขอแค่ อย่าทำร้ายกัน โอเคโอ้ย อุ้ยอีกตัวเดียวนะเนี่ย ถึงเรายังไม่ได้ทุนคืนแต่อีกตัวเดียวเราจะไปคูณสามแล้วเนี่ย ขอได้ปะ อุ้ยได้ไปจริงอุ้ย เอ้ยเหลือเชื่อ โอ้ย ผมไม่เคยขึ้นคูณสาม กับนี้เลยอุ้ยแล้วดอกนี้หนักครับ เราได้เลิกเลยอ่ะคุณผู้ชมเราได้เลิกเลย <laughs> ไม้เดียวพอคูณสิบไม่ไกลกูบอกเลยคูณสิบมันอยู่ไม่ไกลนะครับแต่ผมมั่นใจเลยนะว่า มันไม่น่าจ่ายว่ะคูณสามอ่ะ อุ้ยมันจ่าย <laughs> เหลือเชื่อว่ะเออเอาดีขึ้นหนึ่ง เอ็ม แล้วผมน่าจะจบ อี พี นี้ กับปั้นร้านโอ้โหโอ้ยแม่งกูบอกเลยถ้ามึงจ่ายนะ เออแต่ผมอยากขึ้นคูณสิบอ่ะ <laughs> ไม่น่าได้นะครับคูณสิบนะ โอ้โหตัวแสนห้าโอเคน่าจะไม่มีอะไรมาละ คูณสามจ่ายรอบนึงก็ยังดีนะครับอีกสักรอบก็ยังดี หมดละ เชดโดกำไรเท่าตัวเลยนะคุณผู้ชมนะ โอ้ที่จริงผมกะขึ้นแค่ ขึ้นแค่เขาเรียกว่าอะไร หนึ่ง เอ็ม นะแต่เนี้ยขึ้นมา หนึ่งจุดสอง ผมก็จะ bet ต่อ อีกสักหน่อยแล้วกันคุณผู้ชมแต่ไม่ไม่อยากซื้อแล้วว่ะ อุ้ยสวย เดี๋ยวจะเชื่อไม่คิดว่าจะขึ้นคูณสามได้นะครับแต่ว่าคูณสามก็จ่ายแค่นิดเดียวเนาะ ก็ก็ดีละที่มันจ่ายดีกว่ามันไม่จ่าย อ่าลอง bet ดูครับถ้าเหลือ หนึ่ง เอ็ม ถ้วนไม่ได้อะไรผมพอเลยนะคลิปนี้อาจจะไวแต่ว่าคุ้มไงเราคุ้มแล้วไง ผมขอเลยสักสองแสนเนี่ยพอละถ้าเหลือ หนึ่ง เอ็ม ไม่ได้แล้วเราก็พอครับแต่ถ้ามันเข้าก็อาจจะได้ลุ้นไง วันนั้นน่ะมันมารัวๆเลยเว้ย แต่วันนี้ดูเงียบๆนะ แต่วันนี้ดูเงียบๆเหงาๆนะ จะไม่เข้าจริงๆเหรอ ซื้อต่อโดนผมบอกเลย อุ๊ยสามหมื่นไอ้สัตว์ ซื้อต่อโดนแน่ผมบอกเลยนะคุณผู้ชมนะเราไม่ควรซื้อต่อนะ พอละ นะครับผมว่าไม้เดียวมันก็สะใจมากแล้วนะครับ สามร้อย เค บวกมา สามร้อย เค แต่เนี่ยเราเล่นไปต่อแล้วก็เล่นเหลือประมาณแสนกว่าบาท สองแสนนะครับก็ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ว่าผมจะปิด หนึ่ง เอ็ม นี้พอแล้วนะครับผมจะถอนแล้วถ้าผมเล่นทุน หนึ่ง เอ็ม ต่อเดี๋ยวมันโดนดราม่าเยอะนะครับ นะครับเพราะทุนเยอะไปอย่างเงี้ยผมก็จะไปถอนแล้วนะครับก็จะเหลือหลักร้อย เค พวกนี้นะครับเอาเป็นว่าเจอกันคลิปหน้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วกัน บ๊ายบายครับ